สะเก็ดหินเยอะมาก <laughs> ไม่ค่อยรอดเรื่องถลงถลอกมีกันนะฮะก็เดี๋ยวเก็บให้ทั้งชิ้นเลยแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวใช้ดูดเอาแล้วกันนะประมาณสามจุดเดี๋ยวทำแค่บริเวณด้านล่างให้ละกันด้านบนขัดเอา สวัสดีครับรีวิวด่วนในวันนี้นะครับเป็นคิวของสุดยอดรถเก๋งที่เขาว่ากันว่าอึดถึกทนที่สุดแล้วการันตีด้วยยอดขายสูงสุดทั่วโลกตลอดกาลกับตัวนี้เลยปี สองพันสิบเก้า Toyota Corolla New Altis Hybrid ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด High ใหม่ แปดหมื่น มาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้เลยนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับหากใครกำลังมองหารถเก๋งที่ทนไม้ทนมือนะไม่จุกจิกไม่วุ่นวายไม่เสียง่ายและเน้นความประหยัดบอกเลยเจ้าตัวนี้ไม่เคยทำให้ท่านผิดหวังเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะนี่คือของดิบๆสดๆไม่ดูเลยก่อนที่เราจะไปเก็บสีนะมาดูพร้อมกันเลยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของรถตระกูลไฮบริดนะครับโลโก้มันจะต้องเหลือบสีฟ้าแบบนี้เท่ๆนะฮะแล้วก็ตรงกลางนะครับกระจังหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นทรงปีกนกนะสยายปีกออกไปซ้ายขวาพร้อมคิ้วโครเมียมสวยๆเลยนะครับไฟหน้าฮะโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังสวยใสใช้ได้มาพร้อมไฟตัดหมอก ด้านล่างก็เป็นสีดำเงาเท่ๆนะครับ มีไฟตัดหมอกมีคิ้วโครเมียมให้เรียบร้อยสวยงาม ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งๆเลยนะครับถ้าท่อนหัวครับล้างขึ้นมาแล้วมาด้วยสีบรอนซ์เงินสดใสสวยงามออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้ แต่สะเก็ดหินเยอะมาก <laughs> ตามสไตล์รถวิ่งทางไกลนะฮะตัวนี้ส่วนใหญ่วิ่งไกลเพราะฉะนั้นสะเก็ดหินดูแล้วเยอะนะครับก็สมควรแก่การเก็บสีให้นะครับเพราะฉะนั้นฝาโปรงเดี๋ยวเข้าอู่เก็บสีให้นะครับแต่ให้ดูกันก่อนว่าของเดิมบางๆสวยๆแบบนี้เลยนะแต่จำเป็นต้องทำฮะมันเยอะเหลือเกินนะครับกันชนก็เช่นกันฮะ ส่วนใหญ่รถวิ่งทางไกลก็มักจะไม่ค่อยรอดเรื่องถลงถลอกมีกันนะฮะก็เดี๋ยวเก็บให้ทั้งชิ้นเลยแล้วกันนะครับสำหรับกันชนซ้ายขวานะครับส่วนโครเมียมที่มันถลอกเบาๆอันนี้ขออนุญาตปล่อยผ่านตามธรรมชาตินะฮะนิดหน่อยไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรภาพรวมแถบขวานะครับ แถบนี้โดยรวมใช้ได้นะ ดูดีสวย มันจะมีขนแมวนิดหนึ่งที่ประตูหน้าฝั่งคนขับนิดหนึ่งนะฮะ แต่ด้วยความเป็นสีบรอนซ์เงินมันไม่เด่นมากนะครับไม่ชัดไม่เด่นสามารถขัดได้เดี๋ยวจะขัดให้จางๆนะแต่ออกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่จะให้จางที่สุดแล้วกันแล้วก็มีลักยิ้มนิดหน่อย อันนี้เดี๋ยวใช้ดูดเอาแล้วกันนะประมาณสามจุด นะฮะจริงๆถ้าไม่ได้เพ่งมากๆก็ไม่เห็นนะนะฮะถ้าดูภาพรวมก็พอเนียนๆไปก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตดูดลักยิ้มแล้วก็ขัดเอาด้านหลังก็ขออนุญาตขัดเอาแล้วกันนะฮะสะเก็ดบางๆนิดเดียว ที่เลือกขัดเพราะว่าวันนี้ผิวเขาโอเคแล้วผิวเขาสวยมากนับเนียนเป็นเนื้อเดียวกันอาจจะมีขนแมวหรือสะเก็ดบ้างก็บางๆตามสไตล์รถวิ่งทางไกลขออนุญาตขัดอย่างเดียวนะฮะอ่ะมีฟิล์มมีกันสาดมาให้เรียบร้อยมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry มีเบ้ารองกันรอยให้ด้วย หลังคาก็โอเคนะฮะใช้ได้อยู่อาจจะมีขี้นกด้านหน้านิดนึงแต่ดูแล้วก็นิดหน่อยบางๆไม่ชัดไม่เด่นช่างมันเคาะไปยังบางใส กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังแม็กก็ใช้ได้เป็นหน้าเงาร่องดำสวยสมบูรณ์ นะฮะริ้วรอยมีบ้างนิดหน่อยเบาๆไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียดไม่ต้องยุ่งอะไรปล่อยผ่านได้เลย ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นดันลอป เบอร์ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด ปีใช้ได้นะฮะปียังโอเคไม่เก่ามาก สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยังเหลือเยอะครับดอกยังลึกยังสวยได้อีกสองปีสบายๆล้อหลังขวาครับก็ดิสเบรกเช่นกันแม็กหลังขวาก็ใช้ได้นะครับภาพรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยถลอกมีนิดหน่อยตามขอบนิดเดียวครับช่างมันไม่น่าเกลียดอะไรยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะกลางๆดอกใช้ได้ดอกยังเหลือเยอะยังสวยอีกสองปีได้แน่นอนนะครับ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาแล้วอ้ายเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับไม่มีงัดแงะแกะเกาสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่น เสาขวาหน้าเม็ดอาร์คโอ้โหขอบยางเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยซอกในสวยแห้งเดิมนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรด้านหลังกันต่อเลยนะครับก็มาแบบ standard มาตรฐานโรงงานตัวนี้ไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรผมว่าก็ดู สวยดูภูมิฐานเรียบร้อยใช้ได้นะเป็นเก๋งซีดานทรงมาตรฐานไฟท้ายซ้ายสวยนะครับฝากระโปรงหลังก็โอเคใช้ได้ขนแมวมีบ้างบางๆไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียดไม่ต้องยุ่งอะไรทั้งนั้นปล่อยเลยนะครับไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชน มีนิดหน่อยนะขนแมวนิดนึงแต่ดูแล้วขัดให้จางๆดีกว่านะฝั่งนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันตรงกลางเรียบร้อยมีเซ็นเซอร์ให้ในตัวนะที่เราจะทำจริงๆคือชายล่างมุมด้านซ้ายเดี๋ยวทำแค่บริเวณด้านล่างให้ละกันด้านบนขัดเอานะครับอ่ะฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมท ปั๊บแบบนี้ เปิดมาแล้วด้านหลังตะเข็บสวยแห้งเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบกระจกเดิมของโตโยต้าตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆฝาท้ายแหวก น็อตเดิมครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ฝาท้ายครับเดิมหมดครับแห้งสนิทนะแนวซิลิโคนเดิมๆโรงงานนะครับฝาท้ายเดิมๆน็อตไม่เคยถอดเลยนะครับมุดเข้าไปด้านในเดิมหมดแน่นอนเม็ดอาร์คสวยๆรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระจะกว้างกว่า gen ที่แล้วนิดหน่อยนะเพราะว่าเขามีปรับห้องโดยสารด้านในให้มันดันเข้าไปนิดนึงเพราะฉะนั้นจะกว้างกว่า gen ที่แล้วนะครับจะเก็บกระเป๋าเดินทางได้เยอะขึ้นนะครับคันนี้มีถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ คมสวยเลยนะครับเนียนกริบด้านใต้มีล้ออะไหล่ให้พร้อมอุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบครัน ล้ออะไหล่ได้ล้อแม็กด้วยนะ ผิวพรรณด้านหลังเดิมหมดนะครับแนวซิลิโคนแห้งสนิทเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คสวยๆไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไร มาต่อแถบซ้ายกันเลยนะครับแถบนี้สีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย แถบนี้ดูแล้วใช้ได้นะครับค่อนข้างเรียบร้อยมีขนแมวบางๆนิดหน่อยแต่ไม่น่าเกลียดไม่เด่นไม่ชัด ช่างมันปล่อยเลยไม่ต้องมายุ่งอะไรแล้วนะครับนะมีตรงนี้นิดหนึ่งนะแต่เดี๋ยวขัดให้มันจางๆอย่างเดียวแล้วกันนะฮะเพราะวันนี้สีเขาโอเคแล้วเป็นเนื้อเดียวกันนะไม่เพี้ยนไม่อะไรก็ใช้ได้กระจกข้างนะสีเดียวกับตัวรถขนแมวมีบางๆนะแต่เดี๋ยวขัดได้ขัดให้จางๆแล้วกันมีไฟเลี้ยวให้นะครับมือจับโครเมียมพร้อมเบ้ารองกันรอยมีกันขโมยมีฟิล์มมีกันสาดมาให้จากเจ้าของเดิมขอบคุณมากล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยนะครับเรียบร้อยเลยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยังเหลือเยอะใช้ได้นะครับได้อีกสองปีสบายๆล้อหน้าซ้ายก็สวยเรียกว่าสี่ล้อสภาพสวยหมดนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรงยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกเหลือเยอะนะครับดอกยังใช้ได้อีกสองปีแน่นอนสบายๆประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับเลยสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามผลิตและประกอบประเทศไทยผลิตกันยายนปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับรหัสเครื่อง สอง แซด อาร์ ตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี แซด ลงท้าย ศูนย์ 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 หนึ่ง แปด แปด ส อง เสาหน้าซ้ายขอบยางเหนียวหมดเลยทุกทุกทุกประตูนี้ขอบยางไม่ค่อยมีใครดึงนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม และอยู่ครบ ภาษีหมดตุลาไปตามนี้ก่อนยังเหลืออีกหลายเดือนนะครับกระจกเดิมของโตโยต้า ไปดูห้องเครื่องกันใครเน้นความประหยัดไม่ผิดหวังแน่นอนยี่สิบโลลิตรมีสบายๆถ้าใครขับเก่งๆวิ่งทางไกลอาจจะยี่สิบสอง ยี่สิบสามโลลิตรได้แน่นอนนะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดแปด พละกำลังรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลยคันนี้ใหม่แท้ๆ แปดหมื่น โลอ่าเห็นเลขเครื่องอ่านให้ดูก่อน สอง แซด อาร์ เอ็กซ์ หกหกแปด อะไรวะเนี่ย หกแปดห้าแปดสี่สอง นะครับอ่าซอกในเดิมหมดนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบ เบ้าโช้คสวยงามแห้งๆเลยนะครับคาน หนึ่ง อาร์ คมๆเลยรูกลมคมกริบ อ่าแชสซีด้านล่างมองลงไป ห้า อาร์ นี่คมกริบเลยผิวพรรณแห้งๆแต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบนะครับคานหน้ารุ่นนี้มีพลาสติกบังนะฮะ เราก็คงต้องดูคานข้างๆเอาละกันว่าคานซ้ายคานขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ดูแล้วเพิ่งเปลี่ยนมานี่นี่ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกหกนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นไปตามนี้ได้เลยนะครับแบตเตอรี่เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาให้เรานะครับคานซ้าย หนึ่ง แอล คมๆเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในแห้งสนิทน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ฝากระโปรงหน้าน็อตก็ไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทฝาแท้สลักโตโยต้าคมๆแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะกันร้อนยังสวยดูดีสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นไม่มีงัดแงะแกะเกาเลยนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบน็อตฝาโปร่งไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียว สุดยอดเดิมมากเดี๋ยวไปดูด้านในกันได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับ นะครับและเบาะที่เห็นนี้คือเบาะหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานหมดทุกชิ้นเราฟอกทำความสะอาดขึ้นมาให้อย่างเดียวทำออกมาแล้วยังสวยมาก ดูดีมากๆเลยนะครับ แปดหมื่น โลสภาพเบาะนี่ยังสวยมากนะครับเจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลรถได้ดีมากนะครับ แผงประตูก็เช่นกันสวยมากใช้ค่อนข้างรักษานะครับ นะงานพลาสติกสีดำเอ่ยวัสดุสีเทาเอ่ยยังสวยมากริ้วรอยนี่ไม่เยอะเลยฟิล์มไฮคูลสวยๆขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับฟิล์มด้านหลังก็สวยใช้ได้แผงประตูด้านหลังก็สวยนะเนียนเลยแผงประตูรุ่นนี้มาใหญ่เลยนะเพิ่งสังเกตว่าหนามากหนากว่าเจนที่แล้วเยอะเลยตัวเบาะด้านหลังก็สวยนะครับ ของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยฟอกขึ้นมาแล้วสวยมากเป็นสีดำล้วนอขอบดำด้ายแดงนะสวยมากมีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX ให้เสร็จสรรพตรงกลางจะเป็นที่วางแขนพร้อมร่องวางแก้วน้ำโยนของไปด้านหลังไม่ได้มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับสะดวกสบายมากเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูด้านหลังรุ่นนี้ต้องเรียนตรงๆว่าองศาการเอนเขามีปรับนิดหน่อยจาก gen ที่แล้ว gen ที่แล้วจะเอนลงกว่านี้เยอะเยอะกว่านี้นะคันนี้แบบมันจะชันนิดนึงนะเพราะว่าเขาต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังด้วยความที่รุ่นนี้ส่วนใหญ่เขาไปทำเป็นแท็กซี่แล้วก็ gen ที่แล้วประสบปัญหาเรื่องกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารยัดแล้วไม่ค่อยลงตัวนะที่ไม่ค่อยพอเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอาจจะขยับตัวเบาะองศาให้มันชันขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านหลังนะก็ได้อย่างเสียอย่างไปแต่ว่าถ้านั่งโอเคโดยรวมก็พอได้นะฮะก็ยังโอเคยังกว้างขวางขยับแข้งขยับขาได้ง่ายเหมือนเดิมเพดงเพดานก็ยังกว้างสูงปลอดโปร่งเหมือนเดิมตัวเบาะสวยนะครับด้านหลังนี่เนียนมากนะดูแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยรวมถึงแผงประตูก็สวยมากนะครับแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยเนียนกริบกริบนะฮะตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับเยี่ยมไปเลยแล้วเบาะนะครับก็ของเดิมโรงงานหมดสภาพยังสวยมากเดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะครับเป็นปุ่ม Start นะครับ Start ขึ้นมาแล้วไมล์แท้ แปดหมื่น โล เนี่ย แปดหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะครับเปิดแอร์ก่อน แอร์ดิจิตอลเอ้ยดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้เจ็ดระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีเครื่องฟอกอากาศให้ในตัวด้วยมีแอร์ auto ให้นะครับไล่ฝ้าหน้าหลังมีครบแอร์เย็นสบายหายห่วงคอนโซลหน้ารุ่นนี้โอ้ เห็นแล้วตัวท็อปมันได้ไอ้นี่มา ไอตัวมาตรวัดเรืองแสงสะท้อนกระจกขึ้นมานะมีเข็มทิศให้ด้วยนะฮะบอกวัดตรงวัดรอบอะไรให้เสร็จสรรพโดยไม่ต้องละสายตาลงมาด้านล่างเลยนะครับเยี่ยมไปเลยนี่คือตัวท็อปนะเพิ่งเห็นนะว่ามันมีตัวนี้ให้คอนโซลหน้าสวยมากนะครับเป็นวัสดุนุ่มๆ soft touch สีดำสวยเนียนตลอดทั้งแถบเลยถุงลมผมจะนับให้นะด้านหน้านี่สี่ใบนะครับที่เบาะอีกสองก็เป็นหกนะครับด้านหลัง ด้านหลังอีกสอง แปดลูกพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับหน้าจอครับตัวท็อปได้แผนที่นำทาง Navigator มาด้วย นะครับแบบนี้เลย นะนี่สะดวกสบายระบบสัมผัสซะด้วยนะฮะ อย่างอื่นเล่นอะไรได้เดี๋ยวดูกัน ก็จะเป็นพวก Bluetooth นะฮะ T-Connect อะไรอีกล่ะก็ตามมาตรฐานโรงงานทั่วๆไปนะฮะเล่นบลูทูธบลูทูธอะไรได้กล้องหลัง อืมนี่ให้ดูเลยนะ บอกแล้วไม่ได้โม้นะ นี่คือเจ้าของเดิมทำไว้นะ ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร นี่ประหยัดมากนะครับ มีกล้องหลังให้ในตัวนะ พร้อมเส้นกะระยะ แต่เป็นมุมมองเดียวนะครับ ด้านล่างกันบ้างนะฮะ นี่ที่ผมถูกใจมากเลยคือมันมีแท่นชาร์จไร้สายให้เราด้วยนะครับ สะดวกสบายมาก ไม่ต้องพกสายชาร์จแล้วนะครับ ใครที่อยากจะชาร์จ มือถือวางเลยนะครับ วางแล้วก็เปิด power แบบนี้ปั๊บ สักครู่นะ มันก็จะ ชาร์จให้ในตัว นี่มีแท่นชาร์จไร้สายด้วย สุดยอด มาถึงเกียร์กันบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโหมดการขับขี่แบบ อี วี โหมด หรือไฟฟ้าล้วน มีระบบควบคุมการทรงตัว สามารถโหมดปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมกดให้ดู ก็จะมีแบบประหยัดนะฮะ Eco แล้วก็แบบมาตรฐานแบบ Power Mode ก็จะอัตราเร่งก็จะดีหน่อยนะครับ มี สาม โหมดให้เลือกนะครับ ส่วนหัวเกียร์มีรอยเล็บนิดหน่อยนะฮะ มีนิดหนึ่งแต่โดยรวมก็ยังดูดีนะครับ ที่เหลือด้านล่างโอเคยังสวยนะ เป็นเกียร์ ซี วี ที เช่นเดิมนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ด้วยนะ เยี่ยมเลย ตรงกลางมีร่องวางแก้วน้ำให้อีกสอง แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มเอ่อหนังแบบนิ่มๆนิดนึงสีดำเลื่อนไม่ได้ เก๊ะด้านในมี ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่ง แล้วก็ power outlet อีกหนึ่งนะครับ พวงมาลัยมี Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ มีตัวอะไรอ่ะ ตัวช่วยเตือนระบบช่วยเตือนก่อนชน ระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลนด้วย แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวยนะครับ วัสดุพวงมาลัยสวยมาก เนื้อพวงมาลัยใช้ได้นะฮะ มีรอยเล็บนิดนึง ประมาณ สาม จุดเบาๆนะฮะ แต่ที่เหลือก็ยังสวยดูดีนะครับ นะ ปรับได้สี่ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน auto หนึ่ง บานคนขับนะครับ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแบบ auto มี blind spot sensor ด้วย ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้มาพร้อมไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เยี่ยมไปเลย กระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติด้วยนะ มีกล้องหน้าแถมมาจากโตโยต้าของโรงงานให้มาด้วยไปตามนี้ได้เลย เพดานด้านหน้ามีไฟให้คู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งดวงนะครับ ที่บังแดดเป็นสีเทานะครับ มีกระจกแต่งหน้าให้พร้อมไฟส่องสว่างซ้ายขวาเลย เพดานเป็นสักหลาดสีเทาโดยรวมก็พอได้นะครับ นะเปื่อยๆนิดนึง อันนี้ฟอกทำความสะอาดขึ้นมาให้แล้วก็โอเคยังดูดีนะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไปนี้ ล่าสุด เช็คระยะมาที่ แปดหมื่น โลนะครับ แปดหมื่นกับห้าร้อย โล ถึงอีกที เก้าหมื่นห้าร้อย โล ก็ขยับไปประมาณ สามพัน โลเท่านั้นเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนออกรถผมเอาเข้าโตโยต้าใกล้ๆร้านเราให้ คอนโซลด้านหน้าเพิ่งเห็นมีบุ๋มนิดนึงนะ ไม่รู้ใครไปกดอะไรแต่เออช่างมันไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยมีกันบ้าง ที่เหลือยังสวยเนียนดูดี เอ่อเก๊ะซ้ายมีคู่มือให้ นะ มีสมุดคู่มือใช้งาน มีสมุดคู่มือหน้าจอให้นะครับ สำเนารถครับ ต้องบอกว่าเป็นรถชื่อบริษัทนะครับ ตอนนี้โอนเป็นชื่อบริษัทของเราเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ให้ดูสำเนากันก่อน ซื้อเงินสดด้วยบริษัทนี้บริษัทจุดๆๆจำกัดนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ป้ายกรุงเทพนะครับ จดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า สีเทาเดิมๆโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี แซด ลงท้าย ศูนย์ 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 หนึ่ง แปด แปด สอง เครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ เอ็กซ์ หก แปด ห้า สาม สี่ สอง เบนซินไฟฟ้าหรือไฮบริดนั่นเอง สี่สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ลองขับกัน มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ ปั๊บ ถอยไปแล้วนะฮะ ปั๊บ อ่ะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด ออกตัวไปพุ่งใช้ได้ว่าไม่อืดไม่อืดพุ่งมากเลย นะพละกำลังเหลือๆเลยนะ เบรกจึ๊กช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มแอร์เย็นสบายเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบเลยนะครับ พวงมาลัยโอเคนะฮะ ใช้ง่ายไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แล้วก็จับแล้วก็แน่นๆ firm ๆกระชับจับแล้วมั่นใจนะครับเหมาะสำหรับขับทางไกลนะครับใครใช้เยอะใช้หนักใช้ยาววิ่งเยอะเป็นเซลล์วิ่งต่างจังหวัดโอ้โหรุ่นนี้คุ้มมาก นะครับคุ้มมากๆเลยประหยัดจริงๆวงเลี้ยวกันหน่อยมา ด้วยความเป็นเก๋งซีดานขนาดกลางนะเรื่องวงเลี้ยวสุดยอดอยู่แล้วค่อนข้างคล่องตัว กลับรถได้แบบสบายๆเหลือๆทีเดียวไม่ต้องโยกนะนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะเหลือเลย นะเพราะฉะนั้นความคล่องตัวยังเป็นเลิศครับ โอ้โหข้อดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับประหยัดน้ำมันค่าอะไหล่ถูกทนไม้ทนมือนะเป็นรถที่ทนทานไม่จุกจิกไม่ต้องดูแลอะไรกันเยอะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถอยากได้รถที่มันทนไม้ทนมือบอกเลยคันนี้ไม่เคยทำให้ท่านผิดหวังเดี๋ยวไปดูราคากันอ่า Toyota Corolla Altis นะครับชื่อนี้การันตีเรื่องความอึดถึกทนแน่นอนเพราะฉะนั้นใครอยากได้รถที่ดูแลง่ายๆเน้นประหยัดเน้นใช้เยอะใช้หนักผมบอกเลยตัวนี้คุ้มมากเพราะว่ามันเป็นไฮบริดด้วยประหยัดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลย แล้ววันนี้ได้ตัวท็อปเลยนะฮะกับคันนี้เลยปี สองพันสิบเก้า Toyota Corolla New Altis Hybrid หนึ่งจุดแปด High ไม่ แป ดหมื่น ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงนะนี่คือตัวแพงสุดแล้วของ Corolla Altis นะฮะหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเป็นตัวท็อปสุดเลยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับคันนี้เป็นรถบริษัทนะฮะเราไปซื้อมาตอนนี้ก็โอนเป็นชื่อบริษัทของเราเรียบร้อยแล้วนะแต่เรื่องดูแล maintenance เนี่ยดีเหมือนเดิมแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะใน Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาพิเศษสำหรับคนซื้อเงินสดกันก่อนเลยใครซื้อเงินสดเราลดเลยครับเหลือเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทและพิเศษยิ่งกว่าเดิมครับเอาใจแฟนๆลูกค้าเงินผ่อนกันบ้างดีกว่าใครซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ขอยอดจัดขั้นต่ำ สามแสน บาทขึ้นไปเราลดให้เลยเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหคุณพระจากล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ราคาเหลือไม่ถึง หกแสน กับไมล์แค่ แปดหมื่น โลเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ไม่อยากให้พลาดจริงๆเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะครับมี warranty ให้อีกด้วยฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดทาง โตโยต้าเองนี่รับประกันถึง สิบ ปีเต็มๆเลยมีเสียใช้งานไม่ได้อะไร โตโยต้าเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับคันนี้ warranty แบตเตอรี่นี่หมดอีกที่ สองพันยี่สิบเก้า นู่นเลยโอ้โห ใช้กันได้ยาวหายห่วงเลยและประหยัดมากๆนะครับอ่ะก่อนออกรถพิเศษเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยตัวท็อปไฮบริดไมล์แค่ แปดหมื่น อย่าช้าใครเล็งอยู่ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม